ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ไฟนะครับ ตอนนี้ประชาชนคึกคักหนาแน่นนะครับ เพราะว่าเป็นวันพิเศษนะครับ เป็นวันก่อนวันวิ่งมาราธอน วิ่งมาราธอนพรุ่งนี้นะครับ คนเยอะมากครับ ซื้ออาหารไปกินบนสันเขื่อนกันนะครับ ขณะนี้เราก็อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ พาเด็กๆมาเดินเล่น
อยู่กับลุงแขกค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวัน ที่ก่อนวันวิ่งวันแรกนะครับ ด้านล่างก็เป็นถนนแล้วก็มีตลาดเซาะกราวนะครับ ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ไฟนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ โค้งเลยนะครับ ก็มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะครับ มีเวทีมีบูธตรงนั้นนะครับ เป็นของตำบลสแกซำมาตั้งเวทีเพื่อที่จะเชียร์นักวิ่งพรุ่งนี้นะครับ นักวิ่งมาราธอนพรุ่งนี้นะครับ มีหลายจุดทีเดียวครับ ในส่วนของกองเชียร์ที่มาเชียร์นักวิ่งมาราธอนนะครับ มีทุกตลอดข้างทางเลยนะครับ ตลอดข้างทางการวิ่งเลยนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คนในจังหวัดหรือต่างจังหวัดก็พากันมานั่งเล่นบนสันเขื่อนกันนะครับ นั่งเล่นนั่งกินอาหาร เดี๋ยวเราไปดูตลาดด้านล่างกันนะครับ บันไดขึ้นลงสันเขื่อนนะครับ ตลาดเสาะกราว อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก ไปดูอาหารกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ประชาชนคึกคักหนาแน่นนะครับ เพราะว่าเป็นวันพิเศษนะครับ เป็นวันก่อนวันวิ่งมาราธอน วิ่งมาราธอนพรุ่งนี้นะครับ คนเยอะมากครับ ซื้ออาหารไปกินบนสันเขื่อนกันนะครับ
นี่เป็นไส้กรอกนั่นเดี๋ยวตาน่าจะไม่กิน
สุดท้ายเด็กก็กลับมากิน ชูชินะครับ ชิ้นละเท่าไหร่ครับ ชิ้นละ5 บาททุกชิ้นเลยใช่ไหมครับ10 ชิ้นแถม1เป็น11 ชิ้น50 บาทนี่ครับ ชูชิอยู่ในตลาดคนเดิน มาต่อด้วยเฟรนช์ฟรายเขย่าชีส มีแต่เมนูเด็กๆทั้งนั้นเลยนี่ครับเป็นการเขย่าชีสนะครับ
แล้วก็ยำกุ้ง มะม่วงปลากรอบหนึ่ง